สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูนิชการนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนคงเคยได้ยินคำว่า AEC นะคะ ตัวอักษร 3 ตัวนี้เป็นการพัฒนามาจากการเป็นสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียนจะมาจากคำในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า The Association of Southeast Asian Nations โดยตัว A แรกจะมาจากคำว่า Association S มาจากคำว่า South E มาจากคำว่า East A อีกตัวหนึ่งก็มาจากคำว่าอาเซียนหรือเอเชีย และ N ก็มาจากคำว่า Nations รวมกันก็เป็นคำว่าอาเซียนนะคะต่อไปอาเซียนจะก่อตั้งขึ้นตามปฏิญญากรุงเทพหรือที่เรียกว่า Bangkok Declaration ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 นะคะอาเซียน Declaration นั้นประเทศผู้ก่อตั้งแรกเริ่มก็จะมีอยู่ 5 ประเทศ ก็คือประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และประเทศไทยนะคะหลังจากที่ประเทศผู้ก่อตั้งได้รวมตัวกัน 5 ประเทศเป็นสมาชิกแรกเริ่มแล้ว ก็จะมีประเทศต่างๆ ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมอาเซียนดังต่อไปนี้ เช่นในปี 2527 ประเทศบรูไนก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกเป็นลำดับที่ 6 2538 ประเทศเวียดนามก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 7 และในปี 2540 ลาวและเมียนมาก็สมัครเข้ามาพร้อมกัน และประเทศสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าประเทศสุดท้ายคือประเทศอะไรนะคะ ประเทศสุดท้ายที่เข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนก็คือประเทศกัมพูชา ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกในปีพ.ศ. 2542 นะคะ ส่วนประเทศอีกประเทศหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือติมอร์เลสเต ยังไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนนะคะ ปัจจุบันติมอร์เลสเตมีสถานภาพเป็นประเทศผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์ในกิจกรรมการประชุมต่างๆของอาเซียนนะคะ ต่อไปเรามาดูคำขวัญของอาเซียนนะคะ อาเซียนมีคำขวัญว่า 1 วิสัยทัศน์ 1 เอกลักษณ์ 1 ประชาคม One Vision One Identity and One Community นี่คือคำขวัญของอาเซียนนะคะ ต่อไปเรามาดู3เสาหลักอาเซียนนะคะอาเซียน Community นะคะ เสาที่1ก็คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เสาที่2คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรม อาเซียน และเสาที่3ก็คือประชาคมความมั่นคงอาเซียน3เสาหลักของอาเซียนก็จะมีแบบนี้นะคะ มาถึงกฎบัตรของอาเซียนค่ะ วัตถุประสงค์ของกฎบัตรอาเซียนก็จะเป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพมีประชาชนเป็นศูนย์กลางและเคารพกฎกติกาในการทำงาน กฎบัตรอาเซียนจะเป็นโครงสร้างและกรอบทางกฎหมายคล้ายกับรัฐธรรมนูญประกอบไปด้วย บทต่างๆทั้งหมด13บท มี55ข้อ กฎบัตรอาเซียนนี้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่15ธันวาคมพุทธศักราช2551แล้วนะคะ การประกาศใช้กฎบัตรอาเซียนประเทศที่เคยดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนก็จะเริ่มจากประเทศไทย นะคะอยู่ในวาระ ครั้งละ1ปีแล้วก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันต่อมาโดยการเรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษของชื่อประเทศแต่ละประเทศนะคะ ต่อไปเรามาดูตราสัญลักษณ์ประชาคมอาเซียนนะคะ สัญลักษณ์ของอาเซียนจะเป็นรวงข้าวสีเหลือง10รวง นะหมายถึง10ประเทศที่รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน วงกลม ในพื้นที่วงกลมมีสีแดงสีขาวและสีน้ำเงิน แสดงถึงความเป็นเอกภาพ ส่วนตัวอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงินแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคงสันติภาพเอกภาพและความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ มาดูความหมายสัญลักษณ์ของอาเซียนนะคะ สัญลักษณ์ของอาเซียนที่เป็นรวงข้าว10ต้นอันนั้นก็หมายถึงประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง10ประเทศ นะคะส่วนสีแดงจะหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลืองจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ นักเรียนสังเกตดูสีที่ปรากฏในสัญลักษณ์ของอาเซียนไหมคะ สีทั้งหมดที่ปรากฏในสัญลักษณ์ของอาเซียนจะเป็นสีที่ปรากฏอยู่ในธงชาติของแต่ละประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยนะคะเช่นสีน้ำเงินแสดงถึงความมีสันติภาพและความมั่นคงสีแดงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์และสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปเรามาดูวัตถุประสงค์ของการจัดตั้ง สมาคมอาเซียนนะคะ วัตถุประสงค์ข้อแรกก็คือเพื่อส่งเสริมความร่วมมือความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะในด้านต่างๆ 2. เพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคง 3. เพื่อเสริมสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และพัฒนาการทางวัฒนธรรม 4. ส่งเสริมให้ประชาชนในอาเซียนมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 5. ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 6. เพิ่มประสิทธิภาพของการเกษตรและอุตสาหกรรม 7. เพื่อเสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกนะคะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการก่อตั้งสมาคมอาเซียนตามปฏิญญาของกรุงเทพนะคะ มาดูต่อไปนะคะ ตำแหน่งประธานอาเซียนนะคะประธานอาเซียนจะเป็นตำแหน่งสูงสุดของอาเซียนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นวาระวาระละ1 ปีสลับกันไปเรื่อยๆเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษของชื่อประเทศนะคะ ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งเลขาธิการอาเซียน เลขาธิการอาเซียน จะพำนักอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย อยู่ในวาระวาระละ 5 ปีนะคะสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการอาเซียนคนปัจจุบัน มีชื่อว่านายดาโตะปาดูการิมจกโฮย ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2561 จนถึง 2565 ในปีนี้ ซึ่งจะหมดวาระลงและก็จะมีการเลือกตั้งกันใหม่นะคะ ตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่งรองเลขาธิการอาเซียน รองเลขาธิการอาเซียนจะมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะคะ การดำรงตำแหน่ง 3 ปีนะคะ แต่สามารถต่ออายุการรับราชการได้อีก1สมัยนะคะ รองเลขาธิการอาเซียนทั้ง 4 คนนั้น จะเข้ามาช่วยเลขาธิการอาเซียนทำงาน โดย2คนแรกจะมาจากการหมุนเวียนตามตัวอักษรชื่อของประเทศสมาชิก ส่วนอีก2คนคัดเลือกตามความรู้ความสามารถนะคะ วันนี้คุณครูได้ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ในครั้งต่อไปที่เราจะพบกันคุณครูจะ เตรียมแบบทดสอบมาเพื่อ ทดสอบความรู้ของนักเรียนว่าวันนี้ที่เรียนไป นักเรียนได้รับความรู้อะไรไปบ้าง ไปเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลอาเซียนจากหนังสือ The Best Note สรุปสังคมม.ต้น และเพจฝากบอกครูสังคม ที่อนุเคราะห์ PowerPoint สวยๆ ข้อมูลดีๆสำหรับให้ครูนิดได้มา เผยแพร่ให้กับนักเรียนได้ มีความรู้กัน วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ